นะครับทุกคนวันนี้กับผมช่อง BMT TV นะ ก็ผมไม่สามารถถ่ายวิดีโอตอนเช้าที่ผมมาโรงเรียนได้นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ตอนนั้นเรียนพอดีแล้วผมเล่นมือถือไม่ได้ ผมก็เลยต้องตัดตอนเที่ยงแค่ตอนเที่ยงนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่าไปรับชมคลิปได้เลยครับ แล้วก็มาสู่กันอยู่ตอนเที่ยงนะครับ แล้วผมก็ได้กินข้าวครับ อืมกินข้าวกับกะเพราครับมันโคตรอร่อยเลย อืมยำยำยำ และนี่ก็คือโต๊ะผม นี่ข้าวที่ผมกิน อ่า ในใต้โต๊ะก็ยังมี อ่าสมุด อ่ะ เนี่ย อันนี้สมุดวาดรูปทิชชู่ แล้วก็น้ำ เย่ แล้วผมก็ไปที่โรงอาหาร เพื่อจะไปซื้อของกินนะ เออเดี๋ยวผมตัดไปเลยแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวเมื่อเผื่อไปผมก็เจอกับสิ่งที่น่ากลัวมาก ตอนนี้ก็มาอยู่ที่แถวแล้วนะอ่า แถวยาวต่อคิวเป็นชาติผมบอกเลย ผมให้ดูไม่ได้นะ เนี่ย แม่งคนอย่างเยอะ คนอย่างเยอะเลย ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้นะ แล้วหลังจากนั้นผมก็ต่อแถวรอเป็นชาติหน้าเลยครับผมเพื่อผมจะได้ซื้อของกินมา และหลังจากนั้นผมก็เดินไปเจอเพื่อนเก่านะครับ เจอเพื่อนมาเอ้ยเพื่อนเก่าเอ้ยเพื่อนเก่าครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในห้องเดียวกันแต่ก็อยู่โรงเรียนเดียวกันนะ ก็ แล้วหลังจากนั้นผมก็เดิน กลับห้องนะครับ อ่า อ่าก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่เดินกลับไปกับห้องนะครับ เออ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไปที่เอ่อที่ประจำของเพื่อนผมแล้วผม แล้วก็ แม่งไม่มีสักคน อ้าวสวัสดี ไปไหนวะ
มันเล่นโจรมันเล่นตำรวจจับโจรอยู่
แม่งหายไปไหนกันหมดวะ
มันเล่นตำรวจจับโจรอยู่ทั้งหมดเลย
หลังจากนั้นผมก็เดินหาเพื่อนเรื่อยๆเลยนะ เราเจออีกคนนึงแล้ว เราเจออีกคนนึงแล้ว
และเราก็เจอกันอีกเยอะเลยครับ
หลังจากนั้นผมก็ขอเพื่อนเล่นด้วย แล้วก็ได้เล่นแฮ่ๆ แล้วผมก็ได้เล่นกับเขาอย่างสนุกสนานครับผม คือผมเป็นโจรผมเลยวิ่งหนีครับ
เอ้ยเจอแล้ว
ผลสรุปก็คือ ผมนั้น นั้น นั้น โดนจับ หลังจากนั้นเพื่อนผมก็มาช่วย แล้วก็ก็ และหลังจากนั้นผมก็เดินกลับห้องแล้ว แล้วก็ครูให้แล้วครูก็ใช้ผมให้ไปเอานมนะครับ ผมก็ ไปครับ และหลังจากนั้นผมก็ไปเรียนแล้วก็ รอถ่ายตอนเลิกเรียน แล้วก็เลือกเรียนมาผมก็ต้องเก็บของซึ่งเป็นอะไรที่โคตรจะเยอะเลย เนี่ยครับ นี่ดูว่ามันเยอะขนาดไหนดู โอ้ต้องเก็บ เออไอ เฮ้ยอย่างเยอะเลย หลังจากผมที่ทะเลาะกับกระเป๋าตัวเองมานานนะครับในที่สุดผมก็เก็บได้สักที แม่งโคตรหนักเลยทุกคน ผมก็เอามาวางนะเพราะไม่หนักแบบหนักหนักเหมือนผมแบกนิวเคลียร์หนึ่งร้อยล้านเลยหยอกหยอก คงยืนไม่ได้ละอ่า ซึ่งเป็นอะไรที่เหนื่อยมากผมก็เลยพักตรงเก้าอี้นี้สักพักหนึ่งนะ เนี่ยมีต้นไม้สวยมากๆเลย แล้วผมก็ เออ <laughs> โอเคแล้วไปต่อกันเลย
รอดแล้วแมวโคตรหนัก ทิ้งกระเป๋าแล้ว
และผมก็ได้กวนเท้าเพื่อนผมนะครับจนเพื่อนผมกลายร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วก็กลายเป็นแบบนี้
กูรอดแล้ว กูล้มเลยทุกคนกูล้มเลย แม่งเอ้ย เงี้ยวเงี้ยว เขาจะวิ่งไล่มาคืนมานะครับ เออไม่ไปนะครับผม เออ ซึ่งนานชิบหายเลยนะครับเป็นอะไรที่นานมากเลยนะครับ เออนานนะ แม่มาแล้ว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  โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่รกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านเลยนะครับ
ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมจนมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับที่คลิปผมก็ยังไม่ลงอีกทีนะครับพวกคลิปนี้ก็เป็นคลิปถ่วงเวลาอเกตอีกนะครับ ก็ทำไม่ได้ละ คือผมต้องไปเรียนต้องติวสอบโหสอบนิ้วอ่ะโอ้ย อ่าเป็นอะไรที่อีพิกมากเลย แล้วก็คงให้เวลาผมนะเพราะว่าผมต้องมีอะไรเยอะแยะที่ผมต้องแก้ต้องเรียนต้องสอบโอ้ ผมแทบจะเป็นลมเลย ก็ ก็เจอกันนะครับโชคดีครับบ๊ายบาย